สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะต่ายตื่นแตดเดินมาถึง EP ที่2แล้วนะคะเดี๋ยวไปฟังกันว่านางต่ายตื่นแตดเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องอะไรออกมาพูดยังไงจริงเท็จประการใดดิฉันจะมาวิเคราะห์ให้ฟังกันอีกทีค่ะ
นิสัยเราจะมาพูดถึงนิสัยของ อีสำลี ใช่เขาไม่ได้พูดเอง เขาไม่ได้พูดเองแต่เขาใช้ปากคนอื่นพูด
ตลกดีนะคะ มานั่งพูดถึงนิสัยคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์นิสัยคนอื่นนิสัยตัวเองดีแค่ไหนเชียวมานั่งพูดเรื่องคนอื่นเนี่ยใช่เขาไม่ได้พูดเองเขาใช้ปากคนอื่นพูด และที่คุณใช้พูดอยู่เนี่ยมันปากหรือมันตูดคะถามหน่อย ไอ้ที่มานั่งพูดว่าเขา มาบอกว่าเขาใช้ปากคนอื่นพูดเนี่ยคุณมีหลักฐานอะไร มีหลักฐานอะไรคะ ไหนลองพูดมาสิลองเอาตูดพูดมาสิอธิบายสิ
เหมือนโพสต์ก็เหมือนกันเขาไม่ได้โพสต์เองหรอกแต่เขาให้ข้อมูลคนอื่นไปโพสต์ การนินทาก็เหมือนกันเขาไม่พูดเองหรอก ใครที่สนิทกับเขา จะรู้นิสัยเขาดี ใครที่เคยอยู่กับเขาสนิทกับเขา โดนทุกคนแหละ
มานั่งใส่ความเขาอย่างเงี้ยคุณมีหลักฐานไหมเขาไม่ได้พูดเองเขาให้ข้อมูลคนนั้นคนนี้ไปทำมีไหมคะ เท่าที่ดิฉัน ติดต่อสัมผัสกับสาวิตรีมาสาวิตรีไม่เคย มาให้ข้อมูลอะไรยังไงมีให้ดูภาพบางภาพที่ หนูเคยพาแม่ไปหาหมอหนูเคยดูแลแม่ไปกินข้าวด้วยกันมีแค่นั้นค่ะมีภาพบางภาพที่เขาให้เห็นเพราะเขารู้สึก เสียใจว่าทำไมน้องสองคนด่าเขาขนาดนี้แม่ไม่ห้ามสักคำหนึ่งแม่กลับสนับสนุน เขาก็เลยเอาภาพเก่าๆมาให้ดูพาแม่ไปหาหมอเคยไปกินข้าวก็เคยมีความสุขกับแม่ก็ดูแลแม่มาตลอดทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ แต่เนี่ยคุณเนี่ยสิ่งที่คุณพูดเนี่ยคุณมีหลักฐานไหม ว่าเขาไปยืมปากคนอื่นเขาไปสั่งให้คนนู้นคนนี้เอาข้อมูลไปให้คนอื่นโพสต์คุณมีหลักฐานไหมคะ ในขณะที่ คนเขาเห็นกันอยู่ว่าไอ้นิสัยที่ทำร้ายทุกคนจริงๆแล้วมันก็คือเป็นนิสัยของคุณกับน้องชายคุณ ไอ้ไหลน้องชายคุณ อยู่กับใครอวยคนนั้นด่าอีกฝั่งหนึ่งกลับไปกลับมาไม่รู้กี่รอบ เรื่องราวอะไรต่างๆนานาก็เกิดขึ้นเพราะไอ้ไหลทั้งนั้นไม่ใช่หรือ คุยกับคนนี้ไปแล้วก็เอาไปเล่าให้คนนั้นฟังที่คุณทะเลาะกันกับสาวิตรีก็เป็นเพราะไอ้ไหลไปเล่านู่นเล่านี่มันนินทามึงนะมันนั่นนี่มึงนะคุณก็เลยโกรธขึ้นมาใช่หรือเปล่า คนที่เสี้ยมให้ทุกคนแตกกันหมด เกลียดกันหมดในครอบครัวนี้พี่น้องไม่รักกันก็คือไอ้ไหลน้องชายคุณต่างหาก
โดนทุกคนหมายถึง กอกหูเป่าให้ไปพูดให้เกียรติชัง ให้เกียรติชัง โดยที่ตัวเขาเองเขาก็จะบอกว่าเขาไม่ได้พูดเขาไม่ได้ด่าเขาไม่ได้ว่านู่นคนนู้นนู่น ถ้าสมมุติว่าเขาเกลียดน้าต่ายนี่นะเขาไม่พูดให้น้าต่ายตรงๆหรอก ใครที่สามารถเป็นปากเป็นเสียงด่าน้าต่ายได้ ด่าให้เสียหายอะด่า
เห็นสาวิตรีตอนขึ้นไลฟ์เขาก็พูดตรงๆนะว่าคุณมีนิสัยสันดานเลวอย่างไรเขาก็พูดตรงๆนะคะส่วนคนอื่นที่เขาด่าคุณเนี่ยสาวิตรีไม่ต้องจำเป็นจะต้องไปบอกให้ด่าหรอกค่ะใครเห็นพฤติกรรมของคุณเขาก็เกลียดคุณทั้งนั้นเพราะคุณเป็นคนที่ต่ำทราม ใครเห็นนิสัยคุณแบบนี้เขาก็ไม่ชอบทั้งนั้นแหละค่ะการเอาพี่มานั่งว่ามานั่ง นู่นนั่นนี่ไป คือทำเพื่ออยากได้เงิน อยากได้คอนเทนต์ ไปทำคลิปอย่างอื่นแล้วยอดไม่ดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ทำคลิปด่าพี่สาวตัวเองแล้วยอดจะดีก็กลับมาด่าอีก ยิ่งโดยเฉพาะตอนนี้ต้องหาเงินไว้ จ่ายค่าทนายใช่ไหมก็เลยต้องกลับมานั่งพูดแล้วพูดจาก็เป็นคนที่ ดูเหมือนจะสติปัญญาไม่ค่อยดีอะค่ะพูดแล้วไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยรู้เรื่อง พูดไม่รู้เรื่องจริงๆดิฉันฟังมาตั้งนานยังไม่รู้เลยว่าเขาต้องการจะพูดถึงเรื่องอะไรแต่ช่วงท้ายๆก็ออกมาเรื่องส้มโอเรื่องเดิมๆค่ะ
เขาก็ป้อนข้อมูลทุกอย่างให้ คุยพูดทุกอย่าง เพื่อที่ให้คนคนนั้นมาด่า น้าต่ายแทนเขา แต่คุณจะรู้ไหมว่าข้อมูลเกี่ยวกับเราสองคนเนี่ย ถึงเขาจะด่าเรานะ ถึงคนอื่นเขาจะมาด่าน้าต่ายแทนคุณ แต่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเบื้องลึกอ่ะมันเกิดเรื่องอะไรและน้าต่ายก็รู้ว่า เหตุการณ์นั้นเราอยู่กันกี่คนเราอยู่กันสองคนสามคน คนที่เขาด่าเขาไม่มีทางรู้ได้เลย ถ้าคุณไม่ให้ข้อมูลเขา คุยกันสองคนเนี่ย แต่คนอื่นมาด่าเรื่องนี้ด่าเรื่องสมมติว่าด่าเรื่องที่เราคุยกันสองคนเนี่ย น้าต่ายไม่ได้โทษนะโทษคนที่ด่า เอาแสดงว่าไอ้คนให้ข้อมูลในเกลียดเราเหรอ
คุณบอกว่าเรื่องที่คุณรู้กันอยู่แค่สองคนเนี่ยแล้วมันออกไปได้ยังไงไม่คิดบ้างเหรอว่าคุณเองเป็นคนเล่าให้ใครฟังบ้างอย่าลืมนะคะว่าถ้าอีก้อยรู้อีหลันต้องรู้ค่ะ อีก้อยรู้โลกรู้ เพราะอีก้อยจะต้องเอาไปเล่า ไปคุยไลน์อะไรไว้มันต้องเอาไปแคปแล้วก็ไปโชว์คนอื่นว่าฉันสนิทกับน้าต่ายฉันสนิทกับน้าแต่ฉันสนิทกับยาย ก้อยทำสันดานอย่างนี้มาโดยตลอดนะคะอย่าลืมคุณเล่าอะไรไว้ล่ะ คุณพูดอะไรไว้เรื่องหนี้สินของตานิ่มของแม่ออฟเนี่ยคุณไปเล่าให้อีก้อยฟัง ฉันถึงได้รู้ เพราะอีก้อยจะต้องมาอวดว่าสนิทกันมากคุยกับคุณประจำ ผัวอีก้อยคุยกับตากับยายประจำเพราะฉะนั้นเรื่องอะไรพวกเนี้ย อีก้อยเป็นคนเล่าค่ะ บางอย่างที่คุณมีปัญหากันแค่สองคน กับสาวิตรีถ้าคนอื่นรู้เป็นเพราะว่าอีก้อยรู้หรือเปล่า
จะไม่ฟาดงวงฟาดงาไปหางแถวนะหลังมันพูดว่า อีส้มโอสำคัญยังไง อีส้มโอไม่สำคัญหรอกถึงจะออกจากชีวิต อีสำลีไปมันก็ไม่สำคัญหรอก ถ้ามันไม่มีความรู้สึกดีๆต่อกันนะ ใช่ไหม มันไม่สำคัญหรอกมันอยู่ที่ความรู้สึก มันไม่ได้มาหาเงินหาทองช่วยอะไรมากมายหรอกมันอยู่ที่ความรู้สึกว่าอ๋อเนี่ยเขาดีกับฉันนะ เราควรเกรงใจเขาบ้าง เราอยู่ร่วมหมู่บ้านเดียวกันเราอยู่ด้วย เพื่อนร่วมมนุษย์ด้วยกันน่ะ
คุณมาสอนสาวิตรีให้รู้จักต้องรู้จักเกรงใจเพื่อนเขาดีกับเราเราต้องเกรงใจเขาเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แล้วคุณล่ะ นั่นพี่สาวคุณนะคุณออกมานั่งด่าหาเงินได้ทุกวันทุกวัน คุณไม่เกรงใจพี่สาวเลยเหรอเขาเคยให้เงินคุณยืมไม่ใช่เหรอ เขาเคยช่วยคุณไม่ใช่เหรอ ทำไมคุณไม่เกรงใจเขาบ้าง เรื่องส้มโอเนี่ย ใครเป็นคนก่อใครเป็นคนเริ่มพูดเป็นคนแรก ไม่ใช่ป่าช่างแม่งเหรอทำคลิปทันทีเลยต้องส้มโอแน่ๆจากนั้นไอ้ปลาทองไอ้อุทัยก็เป็นคนเอาไปพูดต่อออกชื่อชัดเลย ป่าช่างแม่งทำแค่เอารูปส้มโอไปแล้วก็นั่งหัวเราะคิกคักคิกคักคิกคัก คนฝั่งนั้นคนแล้วจริงๆแล้วน่ะสาวิตรีไม่ได้พูดถึงอะไรเลย แต่คุณกับไอ้ไหลต่างหากไอ้ไหลนี่ขึ้นคลิปขึ้นไลฟ์อีบุญบ่มีอีบุญหมอมีชี้ชัดเลย มันเป็นคนพูดก่อนด้วยซ้ำสาวิตรีทำไมต้องไปแก้ตัวให้ เขาไม่ได้พูดอะไร ทำไมสาวิตรีต้องมาออกรับออกการันตีให้ล่ะ หรือว่าเขาไม่ได้เป็นคนเริ่มต้น ส้มโอเองก็ออกมาพูดเองสิว่าไอ้ที่คนนั้นเขาไปทำคลิปช่องนั้นช่องนี้ฉันไม่เกี่ยวนะฉันไม่รู้เรื่อง ก็พูดได้ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เที่ยวแหกโทรไปหาคนนู้นคนนี้เขาโทรไปร้องห่มร้องไห้จะให้เพื่อนออกมาปกป้อง เขาไม่ได้พูดเขาเล่าเรื่องชัดเจนว่ามีการเอาผู้หญิงไปนอนที่ บ้านสวนไอ้เขาที่คอกแพะ ไม่ได้พูดถึงดึกดึกดื่นดื่นไปจอดรถหน้าบ้านส้มโออะไรเลยไม่ได้พูดเลยใครเป็นคนพูดไอ้ไหลเป็นคนพูดค่ะ ไอ้ไหลมันควรจะรับผิดชอบแต่ตอนนี้ส้มโอกลับมาดีกับพวกคุณทั้งที่พวกคุณนั่นแหละเป็นคนชี้เป้าไปที่ส้มโอก่อน แต่ตอนนี้พอส้มโอได้เงิน 20,000 จากช่างแม่ง ส้มโอไม่ยอมเข้าใจอะไรแล้ว จริงๆส้มโอออกมาพูดได้ ไปดูได้เลยว่าใครเป็นคนชี้เป้าส้มโอคนแรกทำไมสาวิตรีต้องมารับผิดชอบกับปากเน่าๆของป่าช่างแม่งจริงไหมคะ
น้าต่ายถึงบอกว่าทำไมถึงเป็นนิสัยของอีสำลีเหรอ เพราะว่า คุณ ไม่ใช่ว่าคุณโง่เกินไปอ่ะไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้ว่าการที่ครอบครัวของคุณน่ะแตกแยกอ่ะ มันไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้ว่าคอมเมนต์น่ะมันหมายถึงใคร ที่เหลืองเอาไปพูดน่ะ คอมเมนต์มันหมายถึงใคร ใครเป็นคนก่อ แล้วทำไมต้องให้อีสำลีออกมาปกป้อง มันไม่ได้อยากให้พูดอะไรมากมายหรอกอยากให้แค่ยอมรับว่าไม่ใช่มันแค่นั้น แค่นั้น ไม่เกี่ยวกับอีส้มโอนะแค่นั้น แต่อันนี้คุณรู้ไงคุณอยากให้มันเป็นไปตามแนวทางนั้นตามที่คุณวางไว้ คุณเลยไม่พูด คุณไม่พูด แต่ไอตัวผัวคุณมันพูดไงไอตัวผัวคุณอ่ะมันบอกว่า ไม่เกี่ยวกับเขาอย่าเอาเข้ามาเกี่ยว แล้วก็มี FC เตือนว่าอย่าไปพูดอย่าไปเอ่ยถึงเขา แค่นั้นไม่ได้เหรอนั่นคือน้ำใจคำว่าเพื่อนไม่รักไม่ว่า ไม่รักไม่ว่าแต่อย่าใส่ร้ายเขา นี่ไงความสำคัญน่ะอีเหลืองมึงมาฟังนะความสำคัญ คำว่าเพื่อนน่ะ
เห็นไหมคะในที่สุดคุณก็เผยออกมาจนได้สิ่งที่คุณต้องการจะสื่อก็คือว่าการแยกทางกันของสาวิตรีกับอนามัยนั้นทั้งหมดเป็นแผนของสาวิตรีที่จะถีบหัวส่งอนามัยคุณต้องการจะเสี่ยมตรงนี้ โดยดึงเอาส้มโอเข้ามาว่าเป็นแผนที่ส้มโอ ถูกวางเอาไว้แล้วให้ส้มโอเป็นแพะรับบาปสาวิตรีถึงไม่พูดอะไรช่วยส้มโอ คุณเองคุณก็รู้ว่าเขาแยกทางกันเพราะอะไรมันเป็นแผนของใครหรือไม่ คุณก็รู้ว่ามีผู้ใหญ่มาคุยกัน ส่วนอนามัยเองก็ยอมรับความผิดของตัวเองว่าตัวเองทำอะไรผิดพลาดต่อสาวิตรีไป เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นแผนคุณจะพยายามพูดทำไม ไปพูดแบบเดียวกันอย่าง เหมือนบุญน้อยก็พูดว่านี่มันเป็นแผนมันเป็นแผน เลยออกมาสงสารอนามัยออกมาช่วยไม่ได้มีใครได้ด่าทออนามัยนะคะเขามีตำหนิบางเรื่องเพราะว่าอนามัยเนี่ยตอนที่ไปกราบขอขมา ไปกราบเท้าคุณแม่เนี่ย อนามัยให้ พี่สะใภ้ออกมาพูดอะไรบางอย่างแล้วตัวอนามัยก็เสริมเข้าไปว่าออกมาแต่ตัวไม่ได้อะไรซึ่งเป็นสิ่งที่อนามัยไม่ควรจะพูดเพราะมันไม่ใช่ความจริง เขาก็บอกว่าเงินที่ไม่ได้แบ่งไปเพราะว่าต้องหย่ากัน ถ้าหย่ากันก็แบ่งเงินไป แต่อนามัยไม่ยอมหย่าเองไม่ใช่หรือ เพราะฉะนั้นทุกอย่างอนามัยก็เปิดเผยมาอยู่แล้วว่าตัวเองทำอะไรผิดข้อตกลงมันเป็นอะไรยังไงคุณก็รู้กันอยู่ทั้งหมด แต่ตอนนี้ ไปรับแผนเดียวกันจากช่างแม่งก็คือว่าสาวิตรีถีบหัวอนามัยสาวิตรีแซะอนามัยการที่พวกคุณ เอาเรื่องเปรียบเทียบว่าสาวิตรีว่าอนามัยสั่งให้คนนู้นคนนี้ด่าอนามัยคุณต้องการจะทำให้เขาแตกแยกกันจริงๆคุณไม่ต้องการที่จะให้ครอบครัวพี่สาวกลับมามีความสุขคุณไม่ต้องการให้สดิ้งได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์ คุณถึงพูดเรื่องนี้กันคุณถึงเสี้ยมเรื่องนี้กัน คนที่เอาส้มโอเข้ามาวุ่นวายในเรื่องนี้ก็คือป่าช่างแม่งกับอุทัย แล้วก็ตัวคุณเองกับน้องชายคุณเริ่มพูดถึงอีบุญบ่มีอีบุญบ่มีเนี่ยจำได้กันไหมคะ แล้วทำไมสาวิตรีต้องไปรับผิดชอบ ทำไมถึงปัดเป็นภาระให้สาวิตรีต้องไปรับผิดชอบ ในเมื่อสาวิตรีไม่ได้พูด ส้มโอเองก็ปกป้องตัวเองได้ก็พูดได้อนามัยก็พูดแล้ว ถ้าสาวิตรีไม่พูด เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนก่อเรื่องนี้ขึ้นมาเขาไม่เคยชี้เป้าไปที่ส้มโอเลย แต่ส้มโอ ดีดตัวออกไปเอง ส้มโอไม่อยากจะอยู่กับสาวิตรีเอง ถ้าพูดไปพูดมาแล้วเราจะพูดว่าเป็นแผนของส้มโอได้ไหม อยากจะย้ายฝั่งอยู่แล้วเพราะฝั่งนู้นมีรายได้มากกว่าอย่างนั้นหรือเปล่า เห็นไหมพอออกจากสาวิตรีปุ๊บก็ได้ 20,000มันใช่อย่างนั้นหรือเปล่าคะ ถ้าให้เราคิดแบบคุณเนี่ยว่าเป็นแผนของใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันคิดได้ไหมคะ ช่างแม่งต้องการที่จะให้ส้มโอ แยกจากสาวิตรีแล้วตัวเองจะได้ดึงส้มโอมาเป็นพวกเอาไว้เพราะส้มโอเป็นพยานในคดีส้มโออาจจะมีเรื่องอะไรเล่าให้ช่างแม่งได้เอาไปนั่งวิเคราะห์ได้ ก็เลยลากส้มโอเข้าไปเพราะช่างแม่งเป็นคนเปิดคนแรกนะว่าเป็นส้มโอ กิ๊กอนามัยคือส้มโอแล้วทุกคนก็รับมุกนี้ตามกันหมด ดังนั้นเป็นแผนของช่างแม่งหรือเปล่าที่จะดึงส้มโอไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็รีบ ช่วยเหลือรีบเอาเงินให้ทันทีเป็นแผนของใครกันแน่ เรื่องนี้ ถามจริงๆก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาไม่เคยคิดจะออกมาพูดแต่คุณกับน้องคุณ นั่งพูดทุกวันมึงเตียงหักแล้วทำไมมึงไม่พูดมึงเตียงหักแล้วทำไมมึงไม่พูดพอเขาพูดเรื่องเตียงหักคุณจะเอามาพูดทำไมสันขวานกันจริงๆเลยคุณกับน้องชายคุณเนี่ยแย่มาก เวลาทำชั่วทำเลวไว้ ไม่นึกถึงไม่พูดถึง ไปนั่งสั่งสอนคนอื่นสั่งสอนนิสัยตัวเองก่อนนะคะขัดเกลานิสัยตัวเองก่อนว่าตัวเองขี้อิจฉาขนาดไหน แล้วถูกน้องปั่นน้องหลอกน่ะเขาเสียมให้มาด่าพี่สาว รู้ตัวบ้างไหม